เคสนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับ Civic FD ผมจะให้ดูรายละเอียดดังต่อไปนี้ว่าเราได้ทำการซ่อมรั่วอะไรบ้างนะครับเราจะเปลี่ยนยางฝาวาล์ว O-ring ฝาปิดแคมจุกอุดฝาหน้า แล้วก็ O-ring น้ำ O-ring น้ำมันในฝาหน้าทั้งหมดนะครับฝาปิดเราจะยาใหม่ให้เนียนๆแบบนี้เลยแล้วทำความสะอาดให้คุณลูกค้าทั้งหมดเปิดอ่างนะครับผมเพราะอ่างรั่วด้วยรวมถึงซีลเพลาขับซ้ายและขวาซีลคอหน้าคอหลังที่อยู่ในเกียร์และหลังเครื่องนะครับจบทุกตัวเลยฝั่งนี้ก็จบนะครับผมและซีวิคคันนี้นี่ตัวดันตัวนี้นะครับตายลอกดีดตัวนี้ตายเลยไม่ขยับเลยผมทำการแจ้งคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้เนี่ยเห็นไหมครับขาดแบบว่าเนี่ยขาดขยับได้เลยมันไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนให้คุณลูกค้านะครับพอแจ้งเรียบร้อยแล้วเราจะใช้เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับของแท้เบิกศูนย์เลยยังไงก็อยู่ยาวนะครับถ้าน้ำมันไม่ลงไปกัดเนี่ยของใหม่มันจะเป็นงี้ไม่มีรอยขาดเลยถ้าน้ำมันไม่ลงไปกัดยังไงก็ใช้ได้ยาวครับผมจะจัดการให้คุณลูกค้าแบบเนียนๆแบบนี้เลยนะครับทุกคันและทุกเคสที่เข้ามาผมฝากติดตามด้วยครับ AO Service ของผมซื่อสัตย์จริงใจแจ้งจุดครับขอบคุณครับ